สวัสดีค่ะสาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่ว่าเพิ่งผสมพันธุ์ไป เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้คลอดลูกแล้วนะคะ
สมพันธุ์ไปวันที่17 เมษา
พ่อผสมพันธุ์วันที่เท่าไหร่นะ
17 เมษา
ออกวันที่เท่าไหร่
ออกวันที่1
1 มกรา
ไม่ใช่1อะไรนี่กุมภานี่
อ๋อ1 กุมภา1 กุมภาที่ผ่านมานะคะ พ่อผสมพันธุ์เชื้ออะไร
ไอ SK31
บามัน
มามั่น
กับ แม่เขาเป็น
ซาโลเล่
ซาโลเล่นะคะซาโลเล่ผสมกับบามัน
บามั่น
นี่ไงเจ้าตัวเล็กออกมาเป็นรูป ลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นตัวสีแดง แต่แม่เขาตัวสีขาว
เยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
น้องเป็นตัวผู้นะคะ
เล่หันหน้ามานี่เล่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ถ่ายรูปเร็วมานี่หันหน้ามาหันหน้าออกมา กลับมา
ตอนนั้นผสมพันธุ์ไปเป็น ราคาก็ 2,000 บาท สาวหวึ่งเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ
หันมา ให้ปึ๊บ
เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องใกล้ๆ
หันมาหันมา หนึ่งหนึ่ง
ได้น้ำเชื้อของพ่อมาเป็นตัวสีแดง
ว่ามันนี่มันคือมักโชอยู่เลยเนาะถ้ามันใหญ่ขึ้นนี่มันคือมักโชอยู่
ปู่เจ้าของวัวค่ะพ่อเจ้าของวัว อุ้ย น่ารักแท้
เออ
ได้ตัวผู้เป็นตัวสีแดง
มาแต่ไหนล่ะเนี่ย ไป ทำหน้าปัง
เดี๋ยวพาไปชมตัวอื่นๆในคอกนะคะคุณผู้ชม
ไม่ช่วงนี่น้ำทำหน้าปัง โบ
โบไหนไม่ละโบ
วิถีของคนอีสานต่างจังหวัดก็แบบนี้ละค่ะ เลี้ยงวัวทำนา เลี้ยงไก่
ไหนไม่ละ
ไปไหนล่ะเนี่ย
แล้วก็มีน้องอีกตัวนะคะเพิ่งออกไล่ๆกันออกมาเลย ตัวนี้
ตัวนี้เป็นปีมันเนี่ย
ตัวนี้ผสมธรรมชาติป่ะพ่อหรือผสมเทียมเหมือนกัน
อันนี้ พ่อมันพริกแดงผสมเทียม
อ๋อผสมเทียมหมดเลยนะคะ
ตัวนี้พริกแดง
คุณผู้ชม
พ่อมันชื่อพริกแดง
พอมีกี่ตัวนี่
อันใหม่นี่มีแค่นี้เนี่ย
เบิดคอกไม่พอมีจักตัว
เมื่อของมี11ตัวแล้วนี่
มี 11ตัวค่ะ คุณผู้ชม
ไปถ่ายคู่กันนู่นมันไปหากัน
ตัวนี้ เป็นแม่ของตัวนี้ โอ้เขามาหากันแล้วค่ะคุณผู้ชม เกิดไล่เลี่ยกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ